เอายับกระหม่อมไปดิที ฟาดกระหม่อม เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม ROV นะครับอยู่กับผม Zuka แพนด้าตัวเดิมนะครับ และตอนนี้ผมหยิบเป็น Zuka มาป่าเลยครับ ซึ่งมาดูกันเลยครับว่าผมจะชนะฝั่งตรงข้ามหรือเปล่านะครับ อ๋อช่วงนี้ผมเป็นหวัดนะครับทุกคนผมเลยไม่ได้ cast เกมให้ทุกคนได้ดูนะครับเสียงผมอาจจะดูแปลกๆนะก็ขอโทษขออภัยทุกคนด้วยแล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเปิดมาต้นคลิปก็ขอก่อนเลยแล้วกัน วันนี้ mage เราไปโซ้ย buff แดงเขาผมก็ต้องรีบไปช่วยนะครับไม่สิรีบมาลานนะ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
buff แดงเป็นของเราเราคือป่านี่แต่ว่าเรียวมะมันจะเหิมเกินไปแล้ว เอ้าเรียวมะกับ นั่นมันเอ้าเดี๋ยว โอ้ยไม่ทันไม่ได้สักตัวเลย เมื่อกี้ผมว่าจะแบบไปงานโอ้โหโดนผลักว่ะ มัน200 IQ กว่าว่ะทุกคน โทษ โอเคครับตานี้ผมจะได้เป็นแบบเฮ้ย แตกงับไปหนึ่งที หลังจากที่ได้ไปหนึ่งคิวครับผมก็จะรีบฟาร์มเข้าป่านะครับฟาร์มเข้าป่าอะไรวะรีบเข้าป่ามาฟาร์มต่อนะครับหาตังค์
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ซึ่งให้ mage ไปแล้วกันนะครับเพราะว่า mage แบบว่า ยังไม่ได้ creep อะไรเลยนะครับซึ่ง mage ก็เดินเกมได้ดีมากนะครับแต่ว่า เป็น mage ที่แบบว่าเล่นดีพอสมควรนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อย่างกับโลมเลยอ่ะนาย อ๋อลมเราหลุด <laughs> ขอโทษยิงไปหนึ่งที ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ เฮ้ยมันมาว่ะ โดนครับจังหวะนี้จับกระหม่อมไปหนึ่งที แตกเก็บมาหนึ่งคิวครับผมโอ้ยแล้วสลิมยังยิงอยู่แต่ว่าล่างผมยังโดนกดอยู่นะทุกคนผมต้องรีบกลับไปว่ะเฮ้ย ยังได้อยู่ยังได้อยู่จังหวะนี้แหละ ผมจะรีบไปเคลียร์กลางนะครับ <laughs> ดูตัง mage ไปก่อนมาผมพร้อมแล้วเพื่อนผมเคลียร์เลนให้ผมทำเลนให้แล้วมา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยจังหวะนี้มันมาแล้วว่ะ รอเลย อ้อมแบบสุดยอดอ้อมอ่ะ มาแล้วเว้ยหนึ่งคิวนิ่มๆไปเอ้า ผ่านแล้ว ยำกระหม่อมอะ <laughs> แล้วยำกระหม่อมไม่โดน ไอ้ยังอยู่ผมยังอยู่ครับทุกคน เอาแล้วทอนผมมาว่ะงัดไปหนึ่งทีฟาดไปหนึ่งทีครับผมเก็บมา2คิวครับเก็บงานฮะ เอาแล้วยังรอดอยู่ครับ เอา ป่าอะไรวะน่ะ เฮ้ยขอโทษได้ไหมล่ะคือเราไปเคลียร์กลางให้นายไง โอ้ย ขอโทษ ขอโทษครับ
ฝากดูบัฟฟ้าศัตรูที
ขอโทษ ขอโทษได้ไหมไม่เป็นไรช่างมันเถอะ ผมว่าเมื่อกี้ผม แล้วเขามาว่ะเฮ้ยทุกคน งัดไปหนึ่งทีครับผมฟาดไปหนึ่งทีฟาดไปหนึ่งทีย้ำกระหม่อมอะไรไปหนึ่งทีครับ มาครับผมดักเดียวไหมฮะเดี๋ยวมันไม่เจอผมงัดไปหนึ่งทีย้ำกระหม่อม
เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
มีแข่งแล้วไงมีแข่งแล้วยังไงครับผมฟาดกระหม่อมไปหนึ่งทีครับผมสวยได้มา2คิวนะ ผมจะรีบเข้ามาฟาร์มต่อแล้วกันนะเดี๋ยวทีมเราจะไม่เกิด ผมยังคีปทีมเรามากเกินไปแหละแต่ว่ามูหลาดเล่นดีนะเปิดมังกรรอผมเลยว่ะ
โจมตี Dark Slayer
นี่สินะ offlane ที่รู้ใจ
ยังไม่พร้อม
ไข่ที่รู้จริงเดี๋ยวไข่เกี่ยวอะไรวะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ตุ้มไปหนึ่งทีงัดไปหนึ่งทียังไม่ได้โดน stun โอเคครับผมพันยังไม่มาครับผมโอเคยังได้มังกรอยู่ยังได้ dark อยู่ สรุปกลางยังโดนผมย้ำกระหม่อมเอ้า skill ไม่ได้นะผมซึ่งโดน cancel ไปนะครับเนื่องจากเกมมันกระโปงนี่ยำกระหม่อมไหมยำกระหม่อมหนึ่งทีดูเลือดดูเลือดงัดไปหนึ่งทีสวยมูลาดปาดไปหนึ่งทีครับผม โอเคฮะไปต่อครับผมไปต่อที่มังกรนะฮะ งัดไปหนึ่งทีครับผมเราจะเอา object แบบเรือๆเราจะไม่ให้ฝั่งตรงข้ามได้เด็ดขาด คือพานี่ผมมาแล้วตอนเนี้ย งั้นเสียงก็เริ่มขึ้นจมูกนะฮะเจ็บคอขึ้นมาแล้วนิดนึงเลนยังเล่นให้อยู่ครับผม ผมได้มังกรมาไปครับไปครับมาแล้ว ยำกระหม่อมไปหนึ่งที ฟาดกระหม่อมตบไปหนึ่งที เอาฟ้าต่อแล้วกันนะครับผมโอเคเนื่องจากฝั่งตรงข้ามมันเหลือน้อยงัดไปหนึ่งทีเฮ้ยโอ้โหยังได้อยู่อ่ะ เสียงผมเริ่มแหบแล้วอ่ะ เจ็บคอขึ้นมาทันที
ถอยก่อน
แต่ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวก็ได้คิวมา <laughs> พูดอย่างกับรู้อนาคต เอา อะไรอย่างนี้มาวะ เอาเลยยังไม่กลับเหรอจ๊ะยังไม่กลับเหรอจ๊ะ จำกระหม่อมหนึ่งทีได้ไปหนึ่งคิวครับผมเอาเมียดแลกเมียดครับจังหวะนี้ ขอโทษได้ไหม เราจะมาย้ำแขนกลาง ย้ำกระหม่อมหนึ่งทีอุ้ยอุ้ยอุ้ยว้า แรงจังวะ มาวะมา เอาไปเลยดิอะไรจ้าอะไรจ้าแตกยับกระหม่อม ได้ไปหนึ่งคิวครับพี่ๆครับตอนนี้ ซึ่งมัน <laughs> ที่ผมไปเข้าเลยวะ ที่เข้าอยู่แหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ ไม่กลัวผมเลยแค่นั้นละผมเกิดก่อนดีแว่ ถ้าดูมาถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเสียงผมอาจจะดูแบบ ฟังแล้วมันขัดหูขัดใจก็ขอโทษทุกคนด้วยอะไรกันนะครับแล้วก็การเล่นผมอาจจะแบบ
ถูกส่งออกไปแล้ว
<laughs> ขัดใจทุกคนก็ขอโทษด้วยด้วยกันนะครับ ก็ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับผมพยายามแบบพัฒนาตัวเอง
ถูกโจมตี
ให้แบบให้ดีกว่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับคำติชมนะครับสำหรับคลิปที่ผ่านมานะ เจ้ากระหม่อมโอ้ย มันมีผักว่ะ เอ้ยรู้งี้ ไม่เข้าเลยว่ะ มาเพื่อนมามังกรกับผมปะ แต่ว่าเลือดโลว่ะหมายถึงเลือดเพื่อนเนี่ยโล แต่ก็ยังได้อยู่นะ เอาฟ้าไปเลยเอาฟ้าไปเลย เราให้ ผมไม่ได้ใช้แล้วแหละทุกคนกลางผมดูเหมือนจะบวกนะครับแต่ว่าน่าจะสู้ทีมผมไปได้แล้วแหละครับผม นี่ขี้โม้ไปหนึ่งทีแต่ว่าผม เอ้ามันมาว่ะมาว่ะเฮ้ยมาดิเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเพื่อนเอาปะล่ะเพื่อน เอายับกระหม่อมไปหนึ่งที ฟาดกระหม่อมไปอีกทีมาดิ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 มัดหม่อมมาหนึ่งที งัดกระหม่อมหนึ่งที โอเคครับผมได้ประสาทคิวนะครับโอ้โหถือว่าตึงจัดเมื่อกี้ช็อตที่แบบ damage คือรถมาเหือสารเก็บ2 kill เป็นตัวแรกเมื่อกี้โอ้โหตึงจัดดู เพื่อนเขาตาย4นะครับทีมเขาตาย4แล้วเราจะเอาไงดีเอาป้อมมา เห็นพวกเจ้าเรียกข้าว่าพุทอิสบุตข้าไม่กลัวคน
O D D O.
ตายโอ้โห damage มึงแรงกันนะ เกือบตายเกือบตายอู้ damage แม่งแรงเกินน่ะไม่ไหวหรอกจริงไปแล้วเว้ย ไม่บอกเลยวะ เว้ยบ่ไหวเด้อแนวนี่บ่ไหวเด้อ ขอฮิวก่อนแล้วกัน มูรัดมูรัดยังได้อยู่ครับผมรีบไปช่วยดีกว่า มาแล้วโว้ยมาแล้วโว้ยมาแล้วโว้ยสวหนึ่งทีเอา ไม่มีตัวนะฮะไม่มีตัวย่ำกับหม่อมไปหนึ่งทีตายเปล่าตายเปล่าไม่ตายครับจะงัดไปหนึ่งทีโอ้โหอย่าผลักอะไรเยอะแยะวะฮะ ได้มาหนึ่งคิวอะไรต่อครับอะไรต่อ ได้มา2คิว3คิว เอาเลยเขาออกกลางครับทุกคน ออกกลางอย่างนี้ออกกลางนี้ผมมีสิทธิ์นะผมมีสิทธิ์ปิดได้หมดนะย่ำกับหม่อม สวยไหมสวยได้คิวอยู่ได้คิวอยู่ อะไรกิลเดอร์มีปัญหามากปะ เมื่อกี้ก็ทีนึงนะไม่หมายถึงผมอะทีนึงนะว่าวอะ <laughs> ว่าวอะหมายถึงก็ทีวืดอะ เอาอะไรไงล่ะกิลเดอร์เดี๋ยวกิลเดอร์โดนผมนะกิลเดอร์
กำลังเสริม
โดนผมใส่สปูดโป้ยเนี่ยผมก็บอกเลยผมคือพุชอินบุตด้วยผมไม่ใช่หมีแพนด้าผมไม่ใช่กังฟูแพนด้าแต่ผมคือ พุชอินบุช พุชอิน เชโป นี่พุชอินเชโปอ้าวโห แรงอยู่ แรงเกินไม่ไหวหรอกจริง รับ damage 2 damage ไม่ไหวหรอกจริงถ้าแบบโดน2รอบนี่คือขี้แตกอะ
โจมตี กิลเดอร์
เดี๋ยวเจอพุชอินบุตผม ไม่ใช่แพนด้าแต่ผมคือ พุชอินบุต แล้วเพื่อนผมเปิดแล้วจังหวะนี้ก็เข้าไปหนึ่งที พุชอินบุตไปหนึ่งที ผมว่าแนวก้าวชีวิตหนึ่งคิวมาแล้วครับนิ่มๆอ่ะ ก็เกิดมาก็เกิดมา ก็จะสวน อ้าวโหแรง
An enemy has
ว่าจะสวนมันยิงแรงอยู่วะมันจิ้มแรงเกินนะเกือบตุยฮะเอาที่ผมแตกหมดแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมไปเก็บคิวครับจังหวะนี้ จับกระบอกหนึ่งที่ เก็บมา2คิวครับผมในจริงก็มาดิมาดิ ตีไม่โดนแบบ
โจมตี
กลับมาครับผมฮิวกัน โจมตีครับผมเป็นคำสั่งจากเมทอเลสเตอร์โลกีของเรานั่นเอง จับกระบอกมันมีไหมไม่มีครับอยู่เด้อ ไม่เซนผมไม่มีแล้วจังหวะนี้
ระวัง Dark Slayer
รีบกลับไปเคลียร์ creep ดีกว่า
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อุ้ยตอนนี้รู้สึกว่าเขาคงมาเริ่มจะมาแล้วว่ะจะแพ้ปะเนี่ย ไม่ได้นะจริง ผมก็ทำดีที่สุดแล้วนะแต่ถ้ายังแพ้อยู่ก็ ต้องขออภัยด้วยนะ บ่ยากเด้อมาแม่ผมเปิดแล้วผมเปิดแล้วทุกคนเอาดิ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 ที่มาตายไปหนึ่งไงเพื่อน โอ้โหแล้วมันมาแล้วถอยเถอะถอยถอยเถอะไม่ไหวไม่ไหวถอยเพื่อนถอยโอ้ โอ้โหมันแรงจังโอ้ แรงเกินไม่ไหวหรอกปล่อยมันไปเถอะเพื่อนไม่ไหวหรอกเพื่อน เรียบร้อยฮะแตกหมด เอ้า ชิบหายแล้วโอ้โหเวเลยเอาได้มาหนึ่งคิวครับสวยอยู่ยังถือว่าสวยอยู่ผมไม่ช่วยใครทั้งนั้นอ่ะ คือผมไม่มีอ่ะขอโทษเอาแล้วเดี๋ยวมาวะมันไล่ทอนผมมาวะเฮ้ยเดี๋ยว ตายพร้อมกันมันย้ำกันมามึงดิย้ำมึงดิสวย เดี๋ยว นี่ย้ำไปดิย้ำไปดิ โดนเคียวมันสวยแล้วแพ้ ดูทรงแล้วน่าจะแพ้ด้วย GG
ป้อมในของเรา
โอเคฮะ
ถูกโจมตี
แพ้แก ผมกากจังวะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ไม่อยากลงเลยว่ะคลิปนี้ ผมเล่นพลาดเองโอ้ย โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับค่ำคืนนี้ก็ ฝันดีลีตาสวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกันครับ
มาสนุกกันดิ